โอ้เนื้อทุกคนเนื้อมันได้จริงๆนะเว้ยสกินแคร์คนรวย EP 1มันดูเป็นแบรนด์ที่แบบฉันต้องรวยจริงๆฉันถึงจะซื้อได้แกสวยมาก oh my god อยากให้แกดูเนื้อมันใสแบบใสแจ๋วจริงๆอะเนื้อสัมผัสโคตรดี คนมันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆนะเว้ยตื่นเต้นกับการเก็บรีวิวอีกครั้งจนมีเจ้าสิ่งนี้แหละมีทั้งสิวอักเสบนะครับมีรอยแดงจากสิวต่างๆคือจะบอกว่าแบบ คือแบรนด์ใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าไว้ใจได้ถ้าเอาตรงๆนะคือพอที่เขา BHA ปุ๊บดันสิวผลักสิวคำถามคือแล้วสิวมันจะหยุดตอนไหนแล้วฉันจะต้องมาทดสอบ7 วันเลยอะนะว่าแน่ เจอด้วย
พุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe
Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel วันนี้จะมาเปิดรายการใหม่แต่ energy แบบ ขอปลุก energy ก่อน หลังจากที่มี activity มากมายไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิปการไปเที่ยวสถานที่แบบตากแดดเพราะทดสอบรองพื้นหรือการเล่นสงกรานต์ที่สนุกที่สุดในชีวิต เปียกแล้วเมื่อไหร่จะสงกรานต์อีกว่าใกล้ถึงยังใกล้แล้วมั้งทำให้ energy นะครับแล้วก็หน้าเนี่ยมันโทรมเหลือเกิน โฆษณาเกิน แต่มันโทรมจริงๆให้ทำไงล่ะมีทั้งสิวอักเสบนะครับมีรอยแดงจากสิวต่างๆคือจะบอกว่าแบบ แต่ก็ถ่าย YouTube ตัวเองดูนะครับจนกระทั่งแต่ไปเจอคลิปตัวเองสมัยที่ตั้งเป็นโควิด
เข้าใจคำว่า love season ปะ แต่ซีซั่นเนี้ย <laughs> ไม่รอด <coughs> ไม่รอด
นั่นคือสภาพผิวหน้าตอนนี้เป็นโควิดทุกคนมันทั้งโทรมทั้งคล้ำและมีรอยสิวสปอตโฆษณาอีกแล้ว แต่แบรนด์นั้นแต่ผิวหน้าแต่ก็ดีขึ้นใช่แบรนด์นั้นแหละปล่อยให้เปิดรายการใหม่เลยนะทุกคนตื่นเต้นว่าสกินแคร์คนรวย EP 1อย่าให้ใครมาว่ารวยได้ต้องฉลาดด้วย ช่วยพี่ด้วยนะลูกอย่าให้พี่อับอายพี่เปิดรายการใหม่เพราะหนูเลยนะเป็นรายการที่ตั้งฝันมานานมากคือพวกแกเราไม่ทดสอบสกินแคร์กันมานานมากเลยนะทุกคนจนมีเจ้าสิ่งนี้แหละและนี่คือ Bioderma Sebium Serum ซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าใจว่าอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็ขายของ แต่จะบอกว่าตัวนี้จริงๆอ่ะมีคนรีวิวไว้นะครับ สวยอ่ะ นี่ Bioderma นะครับจริงๆ Bioderma เนี่ยถ้าในสมัยเด็กจะรู้สึกว่าแบรนด์นี้แบรนด์ที่แบบฉันต้องรวยจริงๆฉันถึงจะซื้อได้มันดูเป็นแบรนด์ที่แบบเข้าใจป่ะมันอยู่ข้างบนอะแต่พอโตมาตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์เขาไม่ได้แพงขนาดนั้นเว้ยแต่ภาพลักษณ์ของเขาและคนที่รีวิวของเขาอะจะสังเกตว่าเป็นคนที่แบบ ตึ๊ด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 ใช้เอฟเฟกต์แว่นตรงนี้ให้มันแบบเหมือนคนรวยอะถามว่าเอาวิก็เขาจ้างคนที่ไม่มีเงินหรือเปล่าพี่แต่ต้องคิดอีกมุมหนึ่งนะทุกคนต้องคิดว่าคนที่เขามีเงินจริงๆอะเรื่องค่าจ้างไม่ต้องพูดถึงเขามีเงินอยู่แล้วถ้าเกิดสินค้านั้นไม่ดีจริงๆหรือว่าไม่สามารถตอบโจทย์เขาได้จริงๆเขาก็ไม่รับถูกไหมแล้วทำไมจะมีแต่คนรวยเขารับวะเพราะแบรนด์มีความน่าเชื่อถือและคนรวยเนี่ยไม่มีวันเอาหน้ามาเสี่ยงแน่นอนเพราะฉะนั้นก็มีความน่าเชื่อถือประมาณนึงเห็นปะไอเดียแบบอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อะ นี่เปิดพร้อมกันนะครับทุกคน1 2 3แพ็กเกจเวอร์มาก oh my god นี่แหละนี่แหละนี่แหละก็จะยังไม่ถึงกรีดอะดีใจว่าเขาจะเขียนเลยทุกคนว่า hydration เนี่ย hydration ช่างมันเถอะให้ความชุ่มชื้นยาวนานเนี่ย8ชั่วโมงนะครับและนี่คือ Bioderma Sebium Serum นะครับเวอร์จังวะอันนี้ให้ดูกล้องสดๆนะครับทุกคนตื่นเต้นใช่ป่ะ Bioderma เป็นแบรนด์ที่ตั้งรู้สึกว่าเนื้อสัมผัสโคตรดี อยากให้แกดูเนื้อมันใสแบบใสแจ๋วจริงๆอ่ะอันนี้เป็นเนื้อสัมผัสของเขานะครับทุกคน เปิดปะเนี่ยนี่แหละคือเนื้อ Bioderma ทุกคนมันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆนะเว้ยมันมีความแบบมันเบาอ่ะมันเบาจริงๆเว้ยมันมีความเบาไม่ถูกทุกคน นี่นะครับ โอ้เนื้อทุกคนเนื้อมันได้จริงๆนะเว้ยคือเนื้อมันเบามากแล้วคือเหมือนเราทาน้ำที่มันมีความเป็นแบบเจลนิดแบบนี้จริงๆอ่ะทาไปลูกทาไปลูกสิ่งที่ Bioderma ทำได้ดีมากๆคือกลิ่นที่มันมีความอ่อนๆนิดๆนี่มันคือมันซึมดีมากเว้ยทุกคนแพ็กเกจเขาต่างๆคือแบบดีอ่ะมันสบายอ่ะเนี่ยแล้วมันก็ซึมแล้วก็แต่งหน้าปกติได้เลยซึ่งเนี่ยเห็นผลแบบ before after ชัดๆเลยนะ28 วันคือจะเห็นเลยหลักๆเนาะช่วยเรื่องสิวนะครับลดการอักเสบของผิวป้องกันการเกิดริ้วรอยนะครับทุกคนจริงๆอ่ะคนที่มีเยอะหรือน้อยเนี่ยสามารถใช้ได้หนูยังไม่แก่พี่อย่ามาดูโอ้โหบูลลี่ใช้ได้จ้ะคือถ้าทุกคนสังเกตว่าคนแก่ที่เขามีความแบบผิวสวยอ่ะเขามีการป้องกันแล้วก็บำรุงมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเด็กไม่ใช่ว่าทารกนะหมายถึงว่าวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นอ่ะ เพราะสิวจริงๆมันเกิดจากน้ำมันใช่ไหมทุกคนแล้วก็ซีบัมที่มันผลิตเยอะจนเกินไปทำให้รูขุมขนเนี่ยอุดตันนะครับแล้วก็เกิดสิวขึ้นมาแบบตาม step นะแต่ Bioderma เขาจดสิทธิบัตรเลยนะครับทุกคนโดยการเทคโนโลยีของ Fluid Active เนี่ยร่วมกับกรดซาลิไซลิกนะครับหรือว่า BHA เนี่ยทำให้ลดโอกาสการเกิดสิวอุดตันนะครับแล้วก็โอกาสการอักเสบของผิวได้ ซึ่งมันจะผลัดเซลล์ผิวอ่อนโยนมากๆจริงๆถ้าจริงคลิปโควิดของนางจะเห็นได้ชัดเลยว่าไม่มีการระคายเคืองเลย และกรดไฮยาลูรอนิกที่มีขนาดเล็กนะครับรวมถึงอะเซทีนนะครับแล้วก็กลูโคซามีนที่ให้ผิวนั้นดูอิ่มฟูนะครับทุกคนทำงานร่วมกันทั้งหมดมันจะช่วยกระตุ้นนะครับแล้วก็สร้างคอลลาเจนในผิวความอิ่มน้ำในผิวด้วยทำกันบ้านนะจะเห็นทำกันบ้านไม่ได้มารีวิวบูบูไปเบ้แล้วอุ้ยหลุดอันนี้โบเบ้และตัวนี้ pH ใกล้เคียงกับผิวที่สุดนะครับทุกคนนะก็ลองกันไปใช้ดูเราจะลอง7วันแล้วมาดูกันนะครับทุกคนว่าสิวตัวนี้จะเป็นยังไงหรือผิวโดยรวมจะเป็นยังไงนะครับทุกคนตื่นเต้นกับการเก็บรีวิวอีกครั้ง บาย
คนใช้กล้อง iPhone ให้ดู คืออยากให้เห็นหน้าตอนนี้มากเลยทุกคนอันนี้คือวันที่ประมาณที่4นะครับทุกคนนะคือรู้สึกว่าผิวหน้าดูแบบอิ่มน้ำขึ้นอ่ะแล้วก็รอยสิวต่างๆดูจางลงเฮ้ยหน้าอิ่มน้ำขึ้นจริงๆนะดูดิ นี่นะครับทุกคนนะวันที่4นี่ทาไปเลยคือชอบที่ว่าเนื้อเขามีความสบายผิวนะครับแล้วก็ให้ผิวที่ดูชุ่มชื้นนะครับทุกคน แล้ว ดูดิผิวมันดูอิ่มน้ำป่ะมันมีความเงาๆอ่ะ บ๊ายบาย โอ้ my god ทุกคนครับ วันนี้คือวันที่ 6 นะครับทุกคน ทุกคนดูดิ คือ โอ้ คือที่ถ่ายกล้อง iPhone ให้ดูเพราะว่าอะไรรู้ป่ะกล้อง iPhone ทุกคนบอกให้นะ ต่อให้มันจะยังไงก็แล้วแต่มันจะมีความแบบหน้าแย่กว่าในคลิปวิดีโอประมาณแบบ 1-2 เท่าเว้ยทุกคน แต่นี่ทุกคนดูดิ ในนั้นน่ะคือแบบดีมากเลยอะแต่ไม่มีการระคายเคืองไม่มีการคันหรือว่าไม่มีการแบบแพ้ใดๆเลยนะครับทุกคน และเป็นตอนเช้าเนี่ยแต่ก็จะลองกันแดดด้วยนะครับทุกคนดูดิแล้วหน้าแบบฉ่ำมากอะพรุ่งนี้ก็ปิดคลิปแล้วนะครับครบ7วัน ห้องรกมาก
วันที่ 7 แล้วครับทุกคนเดี๋ยวขอเริ่มด้วยการเช็ดหน้าก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีพี่แตงนะโอ้โหไม่ได้ใช้จริง
ใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดรอยไปหายไป
นี่ เจ็บใช้ไป7วันนะครับทุกคนนะแต่รู้สึกว่าคือเราเคยกลัวเขา BHA HA ไว้ทุกคนแต่ว่าพอมันเป็นแบรนด์ที่เป็นแบบใหญ่มากๆหรือเป็นแบรนด์ที่มีความแบบน่าเชื่อถือมากๆอ่ะทำให้เรากลายเป็นว่าเราไม่กลัวเลยเว้ยว่า BHA จะเป็นยังไงคือพอที่เขา BHA ปุ๊บดันสิวพอที่เขา BHA HA ผลักสิวคำถามคือแล้วสิวมันจะหยุดตอนไหนคือแบรนด์ใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าไว้ใจได้ถ้าเอาตรงๆนะเพราะแบรนด์ใหญ่หลายแบรนด์ที่ทำไม่ถึงจริงๆเนี่ยการใช้ HA หรือ BHA แม้กระทั่งเรตินอลเองก็ทำให้หน้าแหกได้หลายคนก็คงจะเคยเห็นมาแล้ว แล้วเธอจะต้องมาทดสอบ7วันเลยอะนะนี่แหละเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วต้องบอกเลยว่าการที่มีผิวที่แข็งแรงเป็นอะไรที่แบบโคตรจะวิเศษจริงๆ การที่สิวจะไม่ขึ้นมาหลายๆเดือนทุกคนแล้วนานๆทีจะขึ้นทีเนี่ยมันเกิดจากที่ผิวหน้าเราเนี่ยมีความแข็งแรงจริงๆเว้ยทุกอย่างต้องโปรจริงๆทุกคนจะสังเกตว่าผิวหน้าแต่งานดูใสขึ้นเพราะน้องจะช่วยลดเม็ดสีเมลานินนะครับซึ่งไม่ใช่ทุกแบรนด์จะทำได้นะในการลดเม็ดสีเมลานินกับคนผิวแพ้ง่ายมากๆจะสังเกตผิวหน้าจะมีความอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนรูขุมขนดูตื้นขึ้นแล้วก็รอยแดงสิวของแตงเนี่ยคือแทบเรียกว่าจางไปเลยแค่7วัน7วันเนี่ยนะเพราะทุกคนเชื่อหรือว่าการแก้ปัญหาผิวด้วยต้นเหตุจริงๆอ่ะมันระยะยาวจริงๆเว้ยแล้วต้องบอกเลยว่า add ตัวนี้เข้าไปใน routine ของทุกคนเลยนะครับมันคุ้มมากทุกคนนึกออกปะ1ขวด30 ml นะครับราคา 1,480 บาทมีที่ Boots Beautrium EVEANDBOY Watsons Konvy นะครับแล้วก็ Central online คือเลือกตามความเหมาะสมหรือว่ามีโค้ดอะไรก็ใช้กันให้เต็มที่แต่ต้องซื้อ official เท่านั้นนะครับคิดถึงการรีวิวอะไรอย่างงี้มากเลยขอบคุณมากๆนะครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอยากให้ทดสอบอะไรอีกก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูกันหรือว่าแบรนด์ไหนที่แบบออนไลน์ที่แบบว่าแน่ เจอด้วยฝากกดทุกคนกด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยบ๊ายบาย